มาก็มีงบมาที่หนึ่งหมื่นกับอีกเก้าร้อยนะคุณผู้ชม เบ็ดไปเลยแล้วกัน ตาละหนึ่งร้อยนี่แหละนะ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นพอนะ เพิ่มเลยแล้วกันนะสองร้อยไปเลยครับ เบ็ดน้อยมันไม่ค่อยเข้านะ จัดหนักๆไปเลยแล้วกัน โอ้ย โอ้โหเนี่ยแม่งควร ควรได้ต่อมากนะดูดิคุณผู้ชม แต่มันไม่ให้นะครับ แล้ว scatter เมื่อกี้ผมขาดแค่ตัวเดียวไง ถ้าเกิดมันยัง combo ต่อก็ยังมีโอกาสที่จะได้ free game นะ แต่มันไม่มานะครับ แม่งมาอยู่สองตัวไอเวน อืม เอาดิ แม่ง มาต่อดิ โอเค ตอนนี้ เจ็ดพันสามร้อยสามสิบ นะ ตอนนี้มีกำไรมา สามพัน นะ ไม่ถึงสามนะครับ เราเข้ามา หนึ่งหมื่นเก้าร้อย นะ ไม่เอาก็ได้นะครับ free game นะ แต่ต้องมีตัว combo ดีๆนะ อืม อือหือพันห้าร้อยหกสิบ มา สี่ร้อยแม่งไปเลย กูวัดดวงละ วัดดวงละ เออ อือหือ ไม่ได้นะ กำไรห้าพันแล้วนะคุณผู้ชม ไปต่อครับผม ยังไม่ได้ free game ก็ยังไม่เลิกนะ เออ โอเค มา ฟรีลง bet สี่ร้อยนะครับ ไม่แตกไอ้แม่งรู้ไปดิวะ โอ้โห ว้าวหลายเปิดแล้วนะ เฮ้ย เออ อย่าว่าวเยอะ อย่าว่าวหลาย ไอ้น้อง เออ เอาดิ โอเค คุณผู้ชมได้มาอีก ห้าพันสี่ร้อยสี่สิบ นะ เหลือห้ารอบนะครับ อือหือ ตัวดีๆ น่าเข้าทั้งนั้นเลยนะ แต่แม่งไม่ได้นะ อีกสองรอบสุดท้ายนะครับ เออ ตอนนี้คูณสิบเอ็ดนะ รอบสุดท้ายครับผม ไม่ได้นะ โอเค พอครับผม เลิก ก็ทุน หนึ่งหมื่นเก้าร้อย นะคุณผู้ชม กำไรมาประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพันสี่ร้อย บาทนะครับ เลิกแล้วกันนะ คุณผู้ชมคนไหนที่ชอบเกมนี้ชอบคลิปนี้ไงผมก็ฝากกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งให้ช่องผมด้วยแล้วกันนะครับ เพื่อที่จะได้แจ้งเตือนคลิปใหม่ๆที่ผมจะลงนะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าแล้วกันนะครับสำหรับคลิปนี้ผมก็คงต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับผม สวัสดีครับ โอเคครับ ก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกคนแล้วก็ทุกท่านกันด้วยนะครับผม ตอนนี้ผมอยู่ที่หน้าเกม Wild Bandito นะ เราอยู่ใน Lucky Win Auto นะครับผม มา ก็มีงบมาที่ หนึ่งหมื่นกับอีกเก้าร้อยนะคุณผู้ชม เบ็ดไปเลยแล้วกัน ตาละหนึ่งร้อยนี่แหละนะ ก็เหมือนเดิมเลยนะครับ ดูเพื่อความบันเทิงและความสนุกสนานเท่านั้นพอนะ